ก็สำหรับรูปในการเปิดวิดีโอวันนี้ เป็นการ ref คือการวาดตามแบบนะ แต่ไม่ใช่ทาบและคัดลอกมาเอามาหมดเลยนะ คือเป็นการวาดตามแบบแหละ แต่ไม่ได้ทาบหรือคัดลอกมาหมดเลยนะ นั่นแหละ เอาแค่ท่าทางของตัวละครมา อธิบายคำศัพท์ของ ชาวคนวาดรูปมาให้ <laughs> มาเริ่มวิดีโอกันเลยแล้วกันนะ ใจเย็นก่อนเจ้าหนู อีบ้านาย อะไรหน้าตาแปลกๆนั่นนั่นมาอะไร นายเพิ่งเคยเห็นตุ๊กตาเลยเนี่ย และเจ้าหนูตุ๊กตานะพวกนั้นอ่ะ มันไม่ทำร้ายนายหรอกนะ ฉันน่ะ นายฉันอยู่ที่ไหนเร็วและมือของฉันไปไหนแล้วเนี่ย ดูสิ่งที่นายพูดสิ เฮ้อใครสอนให้นายพูดแบบนี้ล่ะเนี่ย เฮ้อสถานที่แห่งนี้เป็นที่พักของฉันน่ะ และ ฉันจะดูแลมือของนายเองไม่ต้องห่วงแล้วนะในตอนเนี้ย นายว่าอะไรนะนายจะทำอะไรกับมือฉันน่ะ ฉันรู้แต่ว่านายอาจจะ สร้างความเสียหายให้ที่นี่ได้ ฉันไม่มีทางเลือกอะนะ แกไอ้เหี้ย เอามือของฉันคืนมา ไม่ต้องกลัวนะ ฉันแค่อยากจะคุยกับนายเฉยๆนะ พร่ามอะไรของนายฟะ นายเอามือของฉันไปนะ อะไรฉันเพียงแค่ใส่หัวไปอย่ามายุ่งกับฉัน สิ่งที่สามารถทำได้ในตอนนี้ นี่อาจจะช่วยได้ก็ได้นะ <sighs> เอาละดูเหมือนว่าเขาจะไม่เชื่อฉันสินะ ไม่มีทางเลือกฉันต้องปล่อยให้เขาอยู่ตัวคนเดียวแล้วล่ะ หรือตอนนี้เขาสงบลง ตอนนี้เขาสงบลงนี่แหละเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะ เจ้าหนูฉันต้องไปทำงานแล้ว ไม่ต้องกังวลที่นี่ไม่มีใครจะทำร้ายนายหรอก ฉันจะกลับมาใหม่นะ แวบ เขาไปแล้ว แน่นอนไม่ได้เลยเจ้าเด็กโง่ เขาได้ไป รับความผิด และความคิดที่ผิด ของการทำหน้าที่ของเขาสินะ ในกรณีนี้ ฉันไม่สามารถปล่อยให้เขาไปได้ ทุกที่ เพียงแค่อย่างเดียว ฉันต้องปกป้องเขา เพื่อไม่ให้เขาเกิดเรื่องขึ้นอีก ไม่ว่า นี่ เขาทำอุ๊บ คือเขาเต้น ในตอนนี้และทำเพลงด้วย นี่คือ แต่ฉันรู้สึกโล่งใจเล็กๆน้อยๆแฮะ มันหมายความว่าเขาไม่เพียงแต่มีความคิดของการทำลาย หืม นี่ ปล่อยฉันไป
Your friend, don't leave me behind. Won't you let me win this time? I don't want to let go, but I'll be okay alone.